ตั้งใจเอ้ย ฟังเทศสักเล็กสักน้อย แล้วสูยังปล่อยลมสู่เต็มที่ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ศีลานุภาเวนะ จาคานุภาเวนะ เทวตานุภาเวนะ เมตตานุภาเวนะ ติติณบัดนี้ จะให้ญาติพี่น้องทุกๆคนตั้งใจ เราทุกคนได้ทำความดีแล้วในวันนี้ ให้ตั้งใจอุทิศหาญาติชาติตระกูลใดๆที่ยังตกค้างอยู่ในโลก ตั้งแต่อเนกชาติ เคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันมาเคยเป็นญาติเป็นชาติตระกูลกันมา เคยร่วมสุขร่วมทุกข์นำกันมาหลายภพชาติ ผู้ที่ตกลงต่ำนานกว่าจะได้ขึ้นมาเกิดในโลกหรือยังเป็นเปรตเป็นผีประการใดๆเพราะฉะนั้นให้เราญาติพี่น้องทุกๆคน จงตั้งใจ ให้ระลึกถึง อนุภาพของพระพุทธอนุภาพของพระธรรม อนุภาพของพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ให้ระลึกถึงศีลของตนที่ได้สัมปทานกันอยู่มา ระลึกถึงของทานพวกเรา ระลึกถึงเทพเจ้าทั้งหลายให้ช่วยเหลือทุกประการ แก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพราะวันนี้พวกเราทุกๆคนนั่นเอง ได้ตั้งใจมีเมตตา เจตนาว่าจะทำบุญอุทิศให้ญาติชาติตระกูลใดๆที่อยู่ตกค้างที่ไหนๆเพราะฉะนั้น เมตตานุภาเวนะ ด้วยความเมตตาจิตของพวกเราจงมีอนุภาพมีฤทธานุภาพประการใดๆนี่ละคันเราตั้งใจแล้ว ต้องมีฤทธิ์ ขันถ้าไม่ตั้งใจ มันไม่มีฤทธิ์ เหมือนกับไฟ มันไม่ลุกมันก็ไม่ร้อน ขันมันลุกแรงมันก็ต้องร้อนแรง เหมือนลม ลมมันพัดคอยที่สุด จนเราไม่รู้สึกตัวมันก็ไม่เย็น ขันมันพัดแรงมันก็ต้องเย็นสบาย น้ำเหมือนกัน หยาดพอนึ่งหยดหรือว่าพอพิ้วมานิดหน่อย มันก็ไม่รู้สึกว่าความมันเย็นขนาดไหน ขันเราอาบน้ำหรือเราทำให้ มันตกใหญ่โตหัวฐานประกันใดๆมันก็เย็นฉันใดนี่ให้เราคิดนึก หนึ่งจิตของเราทุกคนจงตั้งใจของตนในวันนี้ สองกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรม วัตถุกรรมประการใดๆที่พวกเราได้ตั้งแล้วได้อุทิศหาญาติพี่น้องทั้งหลาย <coughs> เพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงคิดนึก อย่าได้ไปปล่อยลมอย่างอื่นเกินไป มันไม่เป็นประโยชน์อะไรที่ปล่อยไปนั้น มันเป็นคำปลมไปตามเรื่องมันเป็นของสกปรก มันไม่เป็นของสะอาด สิ่งที่มันสะอาดนั้น เราอุทิศเราตั้งใจ เราระลึกถึงความดี เราระลึกเมตตา เราระลึกอยู่เสมอที่สิ่งความดี จึงได้ขึ้นชื่อว่า เมตตาบารมี เราอุทิศให้สัตว์ทั้งหลายในโลก ให้ได้รับผล สุวรรณสาม เมตตาบารมี มัดหญ้าเป็นวงขอบเขตกว้างขวางที่สุด สัตว์ทุกตัวที่เคยเบียดเบียนนี่เคยทำร้ายกันมาอย่างใด ขันได้เข้ามาในขอบเขตของข้าพเจ้าที่ได้วางเขตไว้แล้ว อย่าได้คิดเบียดเบียนอย่าได้คิดปองร้ายกันให้ระนึกถึงเมตตาซึ่งกันและกันตลอดไป จนผลที่สุด ลิงแท้ๆมันขึ้นหนังขึ้นหลังขึ้นนั่งหลังเสือจับหม้อ น้ำส่งให้พ่อแม่ของตน ขึ้นหนังหลังหมูแล้วจับหม้อน้ำ ไปส่งถึงพ่อแม่ของตน ไม่มีเบียดเบียนกันประการใดๆทุกอย่าง อันนี้เรียกว่าสุวรรณสามเมตตาปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา นี่ละให้เราญาติพี่น้องทุกคน ที่เราทำความเมตตาในวันนี้ ให้ผมพากันตั้งใจของตนทุกคนอุทิศให้พวกเขาที่ตกหล่น ให้ได้รับผลพ้นจากวิบากกรรมจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ต่อไปภายข้างหน้า พวกเราที่ยังเป็นบุตุชน ยังหน้าที่จะได้เกิดต่อไปในโลกอันนี้หลายภพชาติยังจะได้พบปะกันอีกต่อไปภายข้างหน้า จะได้เป็นมิตรเป็นสหายกันจะไม่ได้เบียดเบียนอิจฉาทำร้ายกันประการใดๆเพราะด้วยการที่เราสงเคราะห์เมตตาให้แก่สัตว์ทั้งหลายในโลก นี่ให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนในใจ อารมณปัจจโย อาธรรมเป็นอารมณ์อยู่เสมอในใจ อธิปติปัจจโย เราทำเป็นนิจอยู่ในใจ เหตุปัจจโย เราทำเหตุที่ถูกต้อง ทำเหตุที่ให้ได้รับผลความเยือกเย็นแก่สัตว์ทั้งหลายในโลก อันนี้ละเป็นผลประโยชน์ได้มาก เป็นผลประโยชน์ทางตัวของเราที่จะได้รับผลแห่งความสุขความเย็นใจ ต่อไปเพราะเราทุกคน ยังเป็นบุตุชนอยู่ในเวลาแนวนี้ เราทุกคนยังจะได้เกิดต่อไปอีกภพภายฝ่ายข้างหน้า อันการเกิดของพวกเรา เอาแน่นอนไม่ได้ ชีวิตใดที่เราพบปะคนผ่าน ชีวิตนั้นก็ต้องตกนรก ชีวิตใดที่เราพบปะบัณฑิต ชีวิตนั้นก็ต้องได้ไปสู่สวรรค์ ชีวิตใดที่ตัวของเรา ทำแต่กรรมความชั่วตลอดไป ชีวิตนั้นก็ต้องนาทีไปเป็นสัตว์เป็นเปรตไปตกนรก นานเท่าไหร่จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้ว อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึก ชีวิตบัดเดียวนี้ที่ตัวของเรา ได้พบปะ ศาสนาของพุทธเจ้าโคตมะ ของพุทธเจ้าที่ได้วางไว้แล้ว 5,000 ปี พุทธองค์เห็นแล้วว่าสัตว์ทั้งหลายในโลก ที่ยังมีนิสัยมีปัจจัย ได้สะสมความดีแต่อเนกชาติ เขามาพบปะเขาจะได้ตั้งใจ ตั้งกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมวัตถุกรรม เขาจะได้กรรมความดีติดตามนำตัวตลอดกันไปภายข้างหน้า จนกว่าเขาจะได้สำเร็จมรรคผล เราตถาคต เมื่อเป็นบุตุชน บำเพ็ญบารมีตั้งแต่นึกในใจอยากจะเป็นพุทธเจ้า ตลอดออกปากว่าจาขอได้เป็นพุทธะ ตลอดถึงได้รับพยากรณ์มาตั้งแต่พระเจ้าทิพปังกร เป็นระดับกันมายืนเข้าคิวจะเมื่อพระเจ้าตันหังกโลมหาวิโลเมธังกโลมหายโส สารนังกโลกหิโตสามองค์ ยืนเข้าคิวอยู่ว่าจะได้รับพยากรณ์แน่นอน จนมาถึงพระเจ้าทิพปังกรแล้วจึงได้รับพยากรณ์ เป็นของแน่นอนจะได้สำเร็จมรรคผลของตนต่อไปภายข้างหน้า พุทธองค์ได้เป็นบุตุชนอย่างเดียวกับพวกเราบัดเดี๋ยวนี้เอง แต่เป็นผู้ตั้งใจของตน อันแน่วแน่ทำความดีของตนเป็นนิจ แต่ชีวิตที่เป็นมาเบื้องหลัง ตกทุกข์ได้ยาก ตกนรกตกอเวจี และเป็นคนทุกข์คนยากเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นผี เป็นมนุษย์ ผู้ดีผู้ชั่ว มนุษย์ผู้ทุกข์ผู้สุขมนุษย์ผู้เก้ผู้ รูปร่างสวยงาม เป็นระดับกันมาตลอดเป็นนิจ ผลที่สุดก็ชัยชนะได้เป็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก อันนี้พุทธองค์เป็นตัวอย่างแล้วในการสร้างบำเพ็ญความดีของตน ตั้งแต่นึกพบปะพระเถระผู้อยู่ในป่าดง เพราะยุคสมัยนั้น พุทธเจ้า วางศาสนาไว้แล้วภิกขุสุดท้ายปลายแหลมกันมา ปลายท้ายกันมานั้นเปะปะลุงลังหาผู้ที่มีศีลทานหาได้ยาก ท่านก็เลยหนีออกไปอยู่ในป่าดง บำเพ็ญความดีตั้งใจเจริญภาวนาตามความสบายใจ บิณฑบาตกินกับบุคคลผู้ไปหาตัดไม้ พุทธเจ้าของเราเป็นช่างไม้ไปพบปะเกิดความยินดีพอใจจึงได้ตั้งใจอุปถากประถมตลอดชุดชั่วชีวิต ของพระเถระเจ้า ตั้งแต่นั้นละนึกในใจต้องการอยากจะเป็นพุทธเจ้าองค์หนึ่งต่อไปภายข้างหน้า ได้ผ่านพบปะพระพุทธเจ้า มาแล้ว50,000,000พุทธะ 10,000 พุทธะ 1,000 พุทธะ 500 พุทธะ 85 พุทธะ ก็เลยได้สำเร็จเป็นองค์พุทธเจ้าโคตมะเกิดขึ้นมาทันทีในโลก อันนี้ให้เราคิดนึก ในการทำความดี ให้เราทุกคนผู้มีนิสัยแล้วในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ก็แปลว่าเราทุกๆคนนั่นเอง ได้ผ่านพบปะพุทธเจ้า ได้ผ่านพบปะพระอรหันต์ ได้ผ่านพบปะปัจเจกพุทธะ ได้ผ่านพบปะพระฤาษีโยคี ได้สดับรับฟังโอวาทของจักรพรรตาธิราช การทำความดีของเรากันมาแต่ยังบ่ทันชัยชนะ จึงได้ขึ้นชื่อว่าเรายังเป็นบุตุชน หน้าที่ตนของตนทุกคนนั่นเองจะมีการเกิดการตายในโลกสูงสูงต่ำต่ำเป็นสัตว์เป็นมนุษย์เป็นเปรตเป็นเทวดาตกนรกไปสู่สวรรค์ อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน คันถ้าผู้มีความคิดความอ่าน ตั้งใจมาขอให้ข้านี้ ได้รับผลความดีอยู่เสมอ ให้สมบัติของบัณฑิตติดอยู่ในกายในใจของข้าทุกภพชาติ ละเว้นชิงความชั่วใดๆตั้งใจเป็นคนมีหิริคือความละอาย โอตโอตปะความสะดุ้งกลัวแก่บาปประการใดๆอยู่เสมอ อันนั้นแปลว่าเขาเป็นมนุษย์เป็นเทวดา เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นมนุษย์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อยู่จนตลอดกันไปนานที่สุดกว่าจะได้ไปพบปะนรกเสียเป็นครั้ง อันนี้แปลว่าบุคคลผู้มีปัญญาบุคคลผู้มีความคิด บุคคลผู้รู้จักเหตุผลแห่งความดีและความชั่วตลอดไปในชีวิตของตน บัดเดี๋ยวนี้ตัวของพวกเราได้พบปะแล้วคำสอนของพุทธะที่ได้วางไว้แล้ว มีอยู่ชี้บอกหนทางความดีและความชั่ว ให้ตัวเราทุกคนจงคิดนึกใช้ปัญญาคิดอ่านพิจารณาให้ดี อย่าได้พ้มพากันเมาแต่เรื่องกิน เมาแต่เรื่องเล่น เมาแต่เรื่องหา อันนี้เราอเนกชาติหากันมาเป็นนิดอะไรติดตามตัวเรามาบ้าง เราเกิดมาเบื้องต้นก็เปลือยกายไม่นุ่งผ้านุ่งเสื้อประการใด ใหญ่ขึ้นมาแล้วจึงวิ่งเต้นหาสิ่งของเป็นเครื่องบำรุงร่างกาย อันนี้เราให้เราคิดนึก เราเมาเกินไปแปลว่าสมบัติใดๆไม่ได้ติดตามนำเราไปประการใดๆมีแต่ติดตามรักษาพิทักษ์ตลอดไปบุญกับบาปทั้งสองคันเราสะสมความชั่วบาปกรรมมีกำลัง บาปกรรมก็ต้องครอบคุมรักษาตนของตนไปสู่ความทุกข์ตลอดไป คันถ้าเราสะสมสมบัติความดีคือบุญกุศล บุญกุศลก็พิทักษ์รักษาบังคับประคองตัวของเรา ก็ต้องไปสู่ความสุขชีวิตใดๆที่เราสะสมความดีชีวิตนั้นความสุขจะเกิดขึ้นของตนตลอดไปนี้และให้เราใช้ความคิดความอ่าน ในใจของตนทุกๆคน ตลอดไปจึงได้ขึ้นชื่อว่าตัวของเราผู้ที่ตั้งใจสะสมความดีของตน ผู้รักใคร่ผู้ยินดีผู้ปรารถนาหาความสุขตลอดไปเป็นนิจ เมื่อเราได้รับผลความดีเราเจริญเมตตาให้แก่สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายพวกเปรตพวกผีเขาก็ได้รับส่วนบุญกุศลกับเราผู้ที่ มีความสุขเพราะเรามีผลความดีคือบุญกุศล เหมือนกับบุคคลเราไปพบปะขอกับบุคคลผู้ทรัพย์สินเข้าของเขามากนั่นเอง เขาก็ต้องแบ่งปันให้เรานิดนิดหน่อยหน่อยหรือว่าให้เราทำการทำงาน เราก็ได้รับกินเงินเลี้ยงชีวิตของตนต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนทุกคนที่เราตั้งใจความดีของตนให้มีคุณสมบัติในจิตในกายของตนตลอดไปจึงได้ขึ้นชื่อว่า ตัวของเราผู้ตั้งใจเมตตาให้แก่สัตว์ทั้งหลายในโลก เพราะฉะนั้นที่อาตมาได้แสดง พุทธานุภาเวนะ นุภาพของพระพุทธเจ้าที่ได้เราตั้งใจเป็นอารมณ์เสมอ ธรรมานุภาเวนะ ธรรมของพุทธะที่เราได้สาธยายบาทพระคาถา ระลึกเป็นอารมณ์อยู่เสมอ สังฆานุภาเวนะ พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ที่ได้วางพระศาสนา ช่วยขยายให้ความกว้างขวางทุกประการ ได้ทำเป็นพิธีต่างๆผู้เราเกิดมาได้กราบไหว้ได้สักการะบูชา ได้ตั้งใจทำความดี ศีลานุสติ ศีลของเรานั่นเองเป็นคุณภาพอันดีอันหนึ่งที่เราตั้งใจประกอบความดีตลอดไป จาคานุภาเนนะ เราแบ่งปันให้ทานประการใดๆในชีวิตเช่นบัดเดี๋ยวนี้เราได้ตั้งใจอุทิศอยู่เสมอตั้งใจของตน นี่ให้เราทุกคนจงตั้งใจคิดนึกตนของตนในชีวิต ที่เราทำความดีของตนเช่นในวันนี้ที่พวกเราได้เจตนา ตั้งใจจะทำบุญอุทิศหาพวกเปรตพวกผีพวกญาติพี่น้อง ตั้งแต่อเนกชาติที่การเกิดมาในโลกยังตกทุกข์ได้ยากประการใดๆเราก็พร้อมพากันช่วยเหลือให้เขาได้รับผลความสุขความเจริญต่อไป เมื่อเขาได้เกิดเป็นมนุษย์ต่อไปภายข้างหน้าก็จะได้พบปะกันอีกต่อไปจะได้เป็นพรรคพวกเพื่อนผุงซึ่งกันและกันตลอดกันไป เช่นพระอริยะเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ขยันในการเกิดผู้ที่ตั้งใจขยันในการแบ่งปันประการใด เมื่อท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์มีพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งหลายมีบริษัทบริวาร และมีลาภสักการะ ไปมาถิ่นสถานใดหมู่พรรคพวกเพื่อนฝูงประการใดใดเพราะท่านเป็นคนขยันหนึ่งในการเกิดสองในการแบ่งปันสามในการมีเมตตาสี่ในการเจริญธรรมะและศีลการให้ทานประการใดๆท่านจะเมื่อได้สำเร็จมรรคผลจึงมีฤทธานุภาพอำนาจประการใดๆนี่ให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนหน้าที่ของพวกเรา อันจะได้เกิดต่อไปในโลกตลอดกันไป อย่าเข้าใจว่าแบ่งเหล้าให้กันกินอันนั้นมันศัตรูกันนะ ชีวิตหน้าต้องเป็นภัยศัตรูซึ่งกัน แบ่งปันอันชิงอันร้ายกาจ มันต้องเป็นศัตรูกันต่อไปภายข้างหน้าไม่เป็นมิตรเป็นสหายประการใดๆนี่ให้เราตั้งใจของตนที่อาตมาได้แสดง ในพุทธานุภาเวนะ พอสมควรกับกะละเวลาอีวังก็มีด้วยประกาศนีเอาตั้งใจอุทิศ อาดาชิเมอากาชิเมยติมิตาจังฆาเจ้าเมเปตานังทักขินังทัสสาภุเพกตามนุสลัง นะหิลุนังวาโสโกวาชาวันชาปริเทวนานะตังเปตานอมัตถยะเอวังติทันติยาติโยอยัญจโคทักขินาทินาสังกัมหิสุปฏิทิตาทิคาลตังหิตายัสสะทานาโสปกัปปติโสยติธัมโมจะยังนิตาจิตโตเปตานะภูจะตกตะปุณลาภลัญจะภิกขุนุปนินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลัง ละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
นดานิ มยังพันเตอพุชามะ อหุกิจามยัง อหุกลานิยา
ยัสดานิตุมหิกลวยาธา